สวัสดีครับเพื่อนๆชาว CompleteTV ครับวันนี้มาในรูปแบบแปลกตาครับเพราะว่าเราได้ของใหญ่นะฮะมาจากทาง Cooler Master นะครับตัวนี้ที่มีชื่อว่านี่ครับ HAF Stacker นะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า มันเป็นเคส มาหลักๆแล้วเราต้องแยกก่อนว่าตรงนี้เป็นหนึ่งชุดส่วนข้างล่างเนี่ยเป็นออปชันเสริม นี่ด้านล่างนี้ออปชันเสริมโดยตัวชื่อรุ่นหลักๆเขาเนี่ยจะเป็นตัวนี้ครับ Stacker เก้าสามห้า นะฮะตัวนี้คือจะมาเป็นคู่แพ็คคู่นะครับ โดยหลักๆแล้วตัวล่างอย่างที่บอกตัวล่างเป็นตัวออปชันเสริม ตัวออปชันเสริมเนี่ยจะมาอีกสองรุ่นนะครับก็สามารถต่อได้ตัวที่ติดมากับรุ่นนี้ครับจะเป็นตัวนี่ครับ Stacker เก้าหนึ่งห้า อาร์ นี่เขาจะแปะไว้ตัวนี้จะเป็นของด้านล่างนี้ กับตัวนี้เป็น เก้าหนึ่งห้า เอฟ นะครับสามารถต่อด้านล่างได้นะครับคือจะใช้ตัวไหนก็ได้แต่จริงๆแล้วตัวนี้ต้องซื้อแยกนะ คือหลักๆแล้วจะมาเซตหนึ่งเซตที่สองนะครับนี่เขาต่อทั้งบนทั้งล่างเลยชุดนี้เขาต่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ความต่างของ เก้าหนึ่งห้า เอฟ กับ เก้าหนึ่งห้า อาร์ เก้าหนึ่งห้า อาร์ เนี่ยจะวาง power supply ไว้ด้านหลังนะครับส่วน เก้าหนึ่งห้า เอฟ ตัวนี้จะวาง power supply ไว้ด้านหน้านี่ผมเปิดให้ดูเลยตัวนี้ นี่ครับจะวางไว้ด้านหน้านี้แล้วแต่คนชอบนะครับว่าในส่วนล่างที่เป็นออปชันเสริมเนี่ยเพื่อนๆอยากได้แบบไหนนะครับจะวาง power supply ไว้ด้านหน้าหรือด้านหลังแต่หลักๆแล้วอย่างตัวนี้เขาเซตมาเพื่อเป็นคอมพิวเตอร์หนึ่งเซตนะครับตัวนี้ก็จะเซตไว้รวมกันหมดแต่ว่าด้านล่างกับด้านบนเนี่ยจะแยกเป็นหม้อน้ำเพราะว่าตัวนี้ใช้ water cooling นะครับเรียกได้ว่า แบบเต็มๆเลยโอเคทีนี้เรามาดูทำความรู้จักกันนิดหน่อยด้านหน้าเนี้ย จะบอกว่ายกลำบากนิดนึงเพราะว่าหนักมาก เรามาดูเซตบนก่อนเซตบนครับด้านหน้าก็จะเป็นตะแกรงหมดเลยนะก็ที่เขาให้มาก็จะเป็นเซต Stacker เก้าสามห้า ตัวเนี้ย เรามาดูรูปลักษณ์ก่อนด้านหน้า จะคล้ายๆกันเรามาเริ่มดูเซตบนเซตบนนะฮะ ตรงนี้จะเป็นช่อง Bay ห้าจุดสองห้า นะครับ ก็ให้มาหนึ่งช่องนะฮะ ข้างหน้าก็เป็นโลโก้ Cooler Master นะครับ ก็ไม่มีอะไรด้านหน้าเรามาดูข้างล่างกันบ้างข้างล่างครับ ก็จะให้มาเป็น เซตเหมือนกันนะคล้ายๆข้างบนเลยแต่ว่าเพิ่มในส่วนของปุ่มเปิดปิด ไมค์หูฟัง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แล้วก็ สามจุดศูนย์ อย่างละสองพอร์ตนะฮะมี Bay ห้าจุดสองห้า สาม สาม สามช่องด้วยกันนะสามารถติดตั้งได้สามช่อง ด้านหน้าก็โล่งๆเลยนะไม่มีอะไรแต่ข้างในเนี่ยสามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมได้ นะฮะ ส่วนด้านหลังด้านหลังเนี่ยเราให้ดูตัวนี้ดีกว่าเพราะด้านหลังเนี่ยจะเหมือนกัน ด้านหลังของเคสในส่วนล่างตัวนี้จะเป็นทึบหมดนะครับส่วนเจ้าตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นคล้ายๆอย่างนี้นะฮะ สามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมได้นะครับจะมีสิบสองเซนแล้วก็สิบสี่เซนนะครับ อย่างละสามชุดเลยด้วยกันนะ นี่หนึ่ง สอง สาม อย่างละสามชุดเลย โอเคต่อมาเรามาดู ด้านถัดต่อมาดีกว่า ภายในนะครับ ด้านบนไม่สามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่มีช่องให้ดูนะฮะ ด้านหน้าไม่สามารถติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมได้นะ แต่เขามีรูน็อตสำหรับยึดพวกอของอยู่ ก็มีช่องสำหรับ power supply นะครับหนึ่งช่องตรงนู้นเลย แล้วก็สามารถติดตั้งบอร์ดได้ด้วยนะ เป็นบอร์ดขนาดเล็กนะครับ จะมีช่อง พี ซี ไอ expansion slot สอง สล็อตนะครับโอเคถัดลงมาด้านล่าง ติดตั้งพัดลมเพิ่มเติมนะครับ ด้านบนได้อีก สอง ชุดด้วยกัน หนึ่ง สอง ได้ สอง ชุดนะครับ อยู่ข้างใต้ แต่ว่าตรงนี้เขาไม่ได้ติดตั้งไว้นะฮะ แล้วก็มีพัดลมเป่าออก หนึ่ง ตัว สิบสองเซนติเมตรหรือว่าใส่ได้ สิบสี่ ด้วย แล้วก็มีช่องของชุดน้ำนะครับ ที่ต่อไปหลังเคสอีก expansion slot ให้มาด้วยกันถึง เจ็ด แปด ช่อง ให้มา แปด ช่อง จัดเต็มจริงๆ นะฮะตัวนี้ motherboard ที่รองรับครับ สามารถรองรับได้ถึง อี เอ ที เอ็กซ์ นะฮะ ก็เรียกว่าบอร์ดกว้างอ้วนๆเนี่ยได้เลย แถบด้านหน้าเนี่ยมี Bay ห้าจุดสองห้า นะครับ สาม ช่องนะครับ ก็ตัวนี้เป็นการล็อกแบบเป็น grip เหมือนเป็น grip ล็อกล็อกได้เลยนะฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้น็อต ในส่วนของอช่องของฮาร์ดดิสก์นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้ หก ลูก นี่เขาจะมีช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก ลูก แบ่งเป็น สอง ชั้น จะมีชั้น หนึ่ง กับชั้น สอง ก็สามารถดึงออกได้นะฮะเขามีที่ดึงอยู่ในการยึดน็อตไว้ นี่ครับหน้าตาของตัวถาดสำหรับฮาร์ดดิสก์ สามจุดห้า นะฮะ แต่ตัวนี้เขาใส่ เอส เอส ดี มานะครับ ก็สามารถใส่ได้เพราะมีรูน็อตอยู่นะ นี่มีรูน็อตเป็นคู่นี้อยู่ เอาละฮะ ตัวนี้เราเห็นว่าส่วนส่วนของตัว Stacker เก้าสามห้า เนี่ย จะมีชุดหลักๆอยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวเสริมของเขาในส่วนของ Stacker เก้าหนึ่งห้า อาร์ และเดี๋ยวเรามาดูส่วนของ เก้าหนึ่งห้า เอฟ ด้วยว่าอย่างที่บอกแตกต่างกันตรงที่ power supply ติดด้านหน้าและด้านหลังนะฮะ ตัวนี้เป็น power supply ติดด้านหลังก็จะเป็น เก้าหนึ่งห้า อาร์ ตัวนี้ครับจะมีอยู่ สาม ช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ สามารถติดตั้งฮาร์ดดิสก์เพิ่มเติมได้อีก สาม ช่อง แล้วก็มีไดเบนะครับ ห้าจุดสองห้า หนึ่ง ชุด ก็สามารถติดตั้งบอร์ดนะครับ motherboard ขนาดเล็กได้ด้วยนะครับ เพราะว่ามีรูน็อตอยู่ มี expansion slot สอง สล็อตนะครับ แล้วก็มีข้างบนสามารถติดตั้ง power supply ได้อีกหนึ่งตัวนะฮะ แต่ว่าถ้าตัวนี้อย่างที่บอกครับ ตัวนี้จะติดตั้งด้านหน้านะครับ นี่เป็นช่องอยู่ด้านหน้านี้ ตัวนี้ก็สามารถวางบอร์ดได้นะ วาง motherboard ตรงนี้ อย่างที่บอกครับ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวบนหรือว่าตัวล่าง ก็สามารถวางได้แนวนอนอย่างนี้ กราฟิกการ์ดตั้งอย่างนี้นะฮะ แล้วก็พัดลมเป่าออกขนาด สิบสองเซนติเมตรหนึ่งตัวนะครับ ถ้ามองตัวนี้น่าจะเห็นภาพมากกว่านะ ไม่ ใหญ่จริงๆ เราเราเห็นตัวนี้นะ เก้าหนึ่งห้า เอฟ กับ เก้าหนึ่งห้า อาร์ ด้านหน้าจะคล้ายกัน เรามาดูตรงตรงนี้แทน ตรงนี้นะครับ ก็เป็นตะแกรงเหมือนกัน ก็ไม่มีอะไรลายคล้ายๆกันเลย เหมือนตัวบน ก็จะมีปุ่มเปิดปิดมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องหูฟังและไมค์นะฮะ รวมถึง ยู เอส บี สามจุดศูนย์ สอง พอร์ตนะฮะ ก็ถ้าถ้าใช้เต็มจริงๆนะ เพื่อนๆก็สามารถเอามาติดตั้งได้นะครับ ก็ก็อย่างที่บอกมันจะเป็นเซตแบบสามตัวอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็ใช้สเต็ม steam เลย จริงๆแล้วตามหลักๆแล้วผมว่าถ้าให้ทำจริงๆนะสามารถเซตได้สามเครื่องเลย เพราะว่ามีช่องใส่ของ power supply หมด เซตได้สามเครื่องนะฮะแต่อยู่จุดเดียวกันนะฮะทำเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ก็น่าจะโอเคเลยนะฮะ ตัววัสดุนะครับด้านนอกก็จะเป็นพลาสติกนะฮะตามฉบับของ cooler เขาและด้านในก็จะเป็นเหล็กนะครับ ก็แข็งแรงทนทานเลยทีเดียว เพื่อนๆที่สนใจแน่นอนแหละไม่ได้สนใจแค่เคส ตัวนี้จะมีชุดน้ำนะครับจากร้าน ModderMania นะครับ ตัวนี้จะบอกว่าใช้หม้อน้ำทั้งหมด ห้า ตอนด้วยกันนะฮะ ก็จัดเต็มเลยทีเดียวฮะด้านบนสามตอนนะครับหนึ่งชุดด้านล่างสองตอนนะฮะก็มีถังถังพักน้ำ ปั๊มโอ้โหเรียบร้อยเลยคือตัวนี้มีการเล่นเล่นน้ำนะครับให้กับตัวของแรม ซี พี ยู แล้วก็ การ์ดจอนะครับ การ์ดจอนี้ต่อ เอส แอล ไอ อยู่นะเล่นชุดน้ำด้วยใช้ Water Box คือครบเซตเลยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณร้าน Butter Media ด้วยนะครับที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับกับ HAF Stacker นะครับตัวนี้ ก็ทั้งหมดครับเรามาสรุปง่ายๆกันก่อนว่าตัวนี้คู่นี้คือ HAF Stacker เก้าสามห้า นะครับส่วนตัวนี้ข้างล่างก็จะเป็น HAF Stacker เก้าหนึ่งห้า อาร์ นะฮะและตัวนี้ก็เป็น เก้าหนึ่งห้า เอฟ ซึ่งเลือกใช้งานได้นะครับในการติดตั้งนะฮะ เอาละฮะทั้งหมดนี้ผมต้องเอาไปเขียนเป็นคอลัมน์ให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกันแบบละเอียดแน่นอนครับอย่าลืมเข้าไปติดตามชมในบทความของผมได้นะฮะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คอมพลีท ขีด ที วี ดอท คอม นะครับ รวมถึงอย่าลืมไปกดไลค์ที่ Facebook Fanpage Complete Production ของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมและทางทีมงานต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสวัสดีครับ
Just face yourself. Yeah. Just